แล้วก็ My Life in Sweden My Life Channel ก็ต่างแดนนะ Channel ด้วยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูปลานะคะ ปลานี้เราก็มีพริกไทยขาวพริกไทยดำเกลือนะคะ แล้วก็ผง ปาปริก้าผง พริกหวานบดละเอียดนะคะ เพื่อทำให้สีสันปลามันน่าทานนะคะ แล้วแป้งก็จะเป็นแป้งข้าวโพด แป้งสาลี่อเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมรวมกันนะคะ แล้วก็จะเอาไปทอดเนาะ เมนูวันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะคะ ว่าต่อไปจะเป็นเมนูอะไรหลังจากที่เราทอดปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำสูตรของเราแบบนี้นะคะ ปลาชุบนะคะ แต่เราไม่ชุบนะคะ เราก็โรยแป้งผสมไปในปลาแบบนี้แล้วเราก็ไปทอดนะคะ แล้วก็มารอชมนะคะว่าเมนูต่อไปหลังจากทอดปลาเสร็จแล้วจะคือเมนูอะไรนะคะ เราทำอาหารแบบดัดแปลงนะคะ พี่น้องผักต่างๆเราไม่ได้มี ทุกอย่างในบ้านเนาะและเราก็ไม่ซื้อเข้ามาทุกอย่างนะคะ เพราะว่ามันแพงมากเนาะเราจะเอาผักที่มันมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วมาดัดแปลงอาหารในต่างแดนนะคะ ชีวิตในต่างแดนนะคะ เราก็จะทำอาหารแบบดัดแปลงทั่วไปนะคะ แล้วแต่เมนูทั่วนั้นๆนะคะ เดี๋ยวมารอชมกันค่ะ ปลาของเราก็คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าแบบนี้นะคะ ผงนี้ก็จะเป็นผงพริกแดงนะคะบดละเอียดค่ะ ผงพริกแดงบดละเอียดนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมันเขา เดือด เราใช้กระทะเหล็กนะคะ วันนี้เพราะว่าจะทำให้น้ำมันเดือดเร็วแล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทอดกันเลยนะคะ วันนี้เรา ลืมเอาขาตั้งกล้องอยู่ในรถนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ ก็เลยจำเป็นต้อง ถือกล้องแบบนี้ ถือมือถือแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะแกว่งๆนะคะ เราจะทำอาหารแบบดัดแปลงทุกครั้งนะคะ พี่น้องอาหารเราจะไม่ได้เป๊ะแบบสูตรไทยนะคะ เราจะสูตรดัดแปลงตลอดนะคะ มีอะไรเราก็ทำมันนั้นเนาะชีวิตในต่างแดนมันไม่ได้มีอะไรที่ ทุกอย่างเหมือนอยู่ที่เมืองไทยเนาะเรา จะวิ่งไปซื้อทุกอย่างมาแบบเมืองไทยไม่ได้ค่ะ แพงมากค่ะพี่น้อง ซื้ออาหารทีก็5-6,000 บาท เกือบ10,000 บาทนะคะ แต่ละครั้งนี่แพงมากนะคะ300-400 โครนนี่ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท2,000นะคะ ได้ของไม่ครบนะคะ ชีวิตในต่างแดนถึงเรามีเงินเราก็ไม่ได้ว่ามีมากมายเนาะการทำงานเราก็จะต้องหักภาษี 31-32%นะคะ แล้วแต่อำเภอนะคะ แต่ละอำเภอหักภาษีไม่เหมือนกันนะคะ พี่น้อง ก็ ถึงเราจะทำงานมีเงินเดือน แต่เราก็ต้องรู้จักประหยัดนะคะ เพราะค่าใช้จ่ายที่นี่ค่าครองชีพสูงมากนะคะ เราไม่สามารถใช้เงินฟุ่มเฟือยได้นะคะ เราต้องทำมาหารับประทานค่ะ เก็บอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ก็นี่ค่ะ เรากำลังทอดรอ เราไม่ต้องพลิกบ่อยนะคะ กระทะตัวนี้ไม่ติดนะ ไม่ติดกระทะนะคะ กระทะเหล็กตัวนี้ดีมากนะคะ เราไม่ใช้กระทะใหญ่ค่ะ เปลืองน้ำมันนะคะ เราก็เลยใช้กระทะเล็กๆ เดี๋ยวมารอชมกันนะคะ ไฟแรงปลาสุกเร็วนะคะ เพราะว่าเป็นกระทะเหล็กนะคะ นี่ค่ะ ทอดออกมาแล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะ ปลานะคะ นี่ค่ะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลืออีกหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นผักฮ่องเต้นะคะ เรามาผัดกับเนยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกค่ะ อันนี้เป็นน้ำซอสนะคะ มีมะเขือเทศกระป๋องนะคะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะ ในขวดนะคะ แล้วก็มีซอสไก่นะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาลค่ะ แล้วก็มะนาวบีบนะคะ มะนาวบีบ วันนี้เราจะทำผัดเปรี้ยวหวานสูตรมะเขือเทศนะคะ สูตรมะเขือเทศค่ะ ผักเราก็ใช้ผักแบบนี้นะคะ พี่น้อง ผักฮ่องเต้ ผักบรอกโคลี แล้วก็หอมใหญ่ทอดนะคะ กับปลาคลุกเคล้าทอดนะคะ แบบนี้ แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมกับพริกอย่างละ 1 เม็ดลงไปก่อนนะคะ กระเทียมพริกค่ะ เพราะวันนี้ทำให้คุณสาฝรั่งทานนะคะ ก็เลยไม่ใช้พริกเยอะนะคะ เม็ดเดียวค่ะ ก็ประมาณนี้ เราก็ไม่ใช้เนย ไม่ใช้น้ำมันมากนะคะ เรามีเนย มีน้ำมันทอดอยู่ในปลาในผักเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมซอสนะคะพี่น้อง เราก็จะเอาซอสลงนะคะ ซอสเราผัดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักกับปลาลงไปเลยนะคะพี่น้อง ผักกับซอสของเราก็ผัดรวมกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะไม่เอาปลาลงไปนะคะ เราจะราดปลาค่ะ ราดบนปลาที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ พี่น้อง เราจะราดลงไปเพื่อให้ปลานั้นจะได้ไม่นิ่มมากนะคะ เราจะได้เคี้ยวแบบปลากรอบนิดนึงนะคะ พี่น้อง แล้วก็นี่คือปลาราดพริกในซอสมะเขือเทศของเราค่ะ พริกก็จะมีเม็ดเดียวค่ะ แล้วก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศกระป๋อง มะเขือเทศขวดนะคะ แล้วก็ซอสไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม ตามด้วยพริก 1 เม็ดพอค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเผ็ดมากสำหรับฝรั่งเขานะคะ ก็เป็นเมนูนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวมาชมตอนราดกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ราดออกมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ปลาทอดในซอสมะเขือเทศค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ตามเมนูที่เห็นนะคะ ว่าเราทำแบบไหนทำยังไง รสชาติอยู่ที่ชอบ ชอบหวานใส่หวาน ชอบเค็มใส่เค็ม ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะคะ เมนูปลาทอดในซอสมะเขือเทศค่ะ สไตล์ต่างแดนนะคะ อาหารดัดแปลง สูตรนี้เป็นสูตรเราเองค่ะ ที่เราคิดและทำขึ้นมาเองนะคะ ดัดแปลงอาหารนะคะ จากผัดเปรี้ยวหวานก็จะมาเป็นผัดซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผสมหลากหลายอย่างนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Mara channel นะคะ แล้วก็ My Life in Sweden My Life Channel ก็ต่างแดนนะ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ